ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายว้ามึงมาข้างล่างอะไรของมึงเนี่ยแล้วกูตกมาข้างในโอ้ สสสสสวัสดีครับตอนนี้อยู่ในเกม garry's mod <laughs> ในที่สุดก็กลับมาเกม garry's mod เหรอกลับมาจนได้สินะมีคนขอมาเยอะมากกูก็ต้องเล่นดิวะ <laughs> ใจก็อยากทำเกมอื่นให้มีคนดูบ้างนะ <laughs> โอเคอยากดู garry's mod ก็ garry's mod เอ้ามาอีกสักคลิปนึงมาโอเคตอนนี้นะผมเสกแม่งเต็มทั่วเต็มไปหมดเลย <laughs> แต่ยังยังยังไม่ถึงยังไม่ถึงการไล่ล่านะตอนนี้กูปิดไว้อยู่ <laughs> รู้วิธีชนะแล้วกูก็ปิดแม่งเลย <laughs> โอเคนะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับผมเหมือนเดิมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมเพราะว่าตอนนี้มีคนดูเยอะมากนะครับผมแต่ไม่ได้กดติดตามนะครับผม <laughs> ยังไงดีเนี่ย อ่ะแป้ไม่พูดพร่ำทำเพลงเยอะกูจะไปแล้วนะกูจะเตรียมตัวแล้วนะกูจะปิดการ ignore player แล้วมันจะวิ่งมาหากูแล้วเว้ยมันจะวิ่งมาหากูแล้วเว้ยตอนนี้ผมอยู่ในห้องเป็นห้องกระจก <laughs> ผมแอบอยู่เนี่ยไม่รู้ซิจะรอดไหมอ่ะ <laughs> มาแล้วมาแล้วมามาแล้วมาแล้วว้าว แม่งกระโดดช้อนกูเลยโอ้โหกูสาคิดว่าเฮ้ยเปิดคลิปมาเจอที่ซ่อนดีๆแล้วก็ตัดคลิปจบแม่งเลย <laughs> แม่งไม่ใช่ว่ะ โอ้โหสรุปแม่งก็ขึ้นมาได้อยู่ดีโอเคอันนี้อยู่ใน map ที่เรียกได้ว่าเออเป็น map มาตรฐานนะ map Southside นะครับผมและอันนี้ผมโหลดมาเป็นเออ map Southside แบบ day นะก็คือแบบสว่างนั่นแหละที่ผมเล่นมาเป็น map มืดเว้ยรอบนี้มาแบบ map สว่างเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนมุมมองมั่งเขาเรียกเปลี่ยนมุมมองมั่งอย่าลืมผมมีผมมีวิชาอยู่ผมมีวิชาร้อนร้อนวิชาหน่อยมามานี่สัตว์โอ้ย <laughs> กูจะบอกว่าสไลด์ให้กูได้สไลด์หน่อยเมาส์เมาส์กูอยู่ไหน <laughs> หาที่ที่มันใช้วิชาได้เกิดประโยชน์ก่อนเราต้องเข้าไปในที่ที่มันแคบๆเว้ยเปิดโอ้ยยังไม่มีวับสไลด์สั้นๆสไลด์ทำเหี้ยเลย <laughs> นี่มีลิฟต์มีลิฟต์ไปสิเออเว้ยไม่ใช่ต่อยไอ้เหี้ยกดไปข้างบนกูจะไปชั้นสี่ <laughs> กูไปต่อยลิฟต์เฉยเลยอุ้ย มึงวู้มึงกระโดดอยู่กูรู้นะ กูรู้นะกูรู้นะ อย่านะว้ายอย่ากูว่าแล้วขอออกลิฟต์ก่อนอู้ชั้นสี่สูงอ้าว ชั้นสี่สูงมากเลย มีคนแนะนำวิธีการใช้ปากัวให้ผมหลายคนมาก <laughs> แต่แต่คือแบบมันก็ยังไม่ชินอยู่ดีนะคือผมปกติไม่ได้มาวิ่งอะไรเงี้ยโอเคอันนี้เปิดได้มาว้าย โอ้ใจกู กูกูหน้าสะบัดเลยอีห่าเออบางคนอาจจะเห็นหน้าจอมันมัวๆไม่ใช่อะไรนะมันเป็นที่ mod นี้ mod ปากัวนะมันเลยทำให้หน้าจอผมมั่ว ยังยังไม่ถึงเวลาหรอกยังไม่ถึงเวลาในนี้มีลิฟต์กูจำได้ในนี้ ชั้นชั้นแปดก็พอโอ๊ย กูจะเดินไปหามันทำไมวะกูจะรอดอยู่แล้ว มันจะขึ้นมาแบบเดิมเว้ยมันจะโผล่มาทางนั้นเลยแล้วกูก็ต้องวิ่ง <laughs> ใช่แน่ใช่แน่ๆกูเตรียมแล้วมาแล้วนี่นี่เหมือนเหมือนกูไม่รู้อ่ะเหมือนกูไม่รู้อ่ะเอ้ยเอากูไปสิว้าวเฉียวหัวไปหน่อยฉีเฉียวหัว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 ขวานี้พากูไปไหนเนี่ยโอ้ลึกลึกมากโอ้โหลึกเหลือเกินไม่เอาไม่เอาปอนบ๊อบหน้าแม่งหลอนมากเลยมึงดูมันหน้าแม่งดิโอ้โหว้าว ฉับไวฉับไวฉับไวอย่าหันไปมองอย่าหันไปมองจะเสียเวลาอย่าหันไปมองจะเสียเวลาเสียเวลาเปล่าเสียเวลาเปล่าอย่าหันไปมองอย่าหันไปมองมีคนสอนมานะว่าอย่าหันไปมองนะโอเคโอเคโอเค คือถ้าเกิดว่าผมหันไปมองตอนนี้นะมันจะอยู่ติดตัวกูหรือเปล่าจะเอ๋ยัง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 โอ้โอบังกะโอ้โอ้ไม่รู้กูไปทางนี้ก็ได้ ว้าว ว้าว โอ้อุตส่าห์หนีนานอุตส่าห์หนีนานว้าย ด้านหน้ามาด้านหลังก็รอดด้านหน้ามาหลังหลังรอดกูกูพูดอะไรเนี่ยลิ้นลิ้นกูไปด้วยลิ้นกูไปอีกแล้วลิ้นกูไปอีกแล้วนะลิ้นกูไปอีกแล้วอู้มาแล้วกูไปแล้วเจอกัน เอ้ย โดดกดนั่งโดดกด control นี่กูต้องมานั่งท่องอะไรแบบนี้เหรอเนี่ยโอ๊ยมาแล้วมาเร็ว ประตูว้าประตูมันช้ามากเลยอะเออประตูโบสถ์เอ้าโบสถ์อุ้ยไม่ไม่ไม่ปิดปิดเอ๊ะจะเปิดอันปิดอันทำไมเนี่ยเออแอบแอบด้านหลังนี่กูเคยแอบแล้วก็ไม่รอดอยู่ดีเออเออเอ้ยอะ อะ ฮะเอ้ยทำไมเนี่ยทำไมหน้าจอกูมันหมุนเองอ๋อกูงงอยู่ อ๋อกูกำลังงงอ๋อ โอ้ยกูกำลังงง เอ้ยอ๋อเนี่ยอ๋อผมเข้าใจแล้ว ไอ้มอนปักกลัวกดก็เอา นี่ไงกดเดินแล้วกด E มันเป็นการหันมองด้านหลังเว้ย อ๋ออ๋อกูก็ว่าแล้วทำไมมันหันเองโอเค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  get แล้ว get แล้ว get แล้วผม get แล้วเว้ยผม get โอ้ผม get แล้วเว้ย get แล้ว เออจำได้ว่าห้องนี้มันมีห้องลับอะแต่เข้าไม่ได้อะมันต้องทำไงก็ไม่รู้อ๋อกด E ได้เลยเหรอโอเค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 เออปิดสิ อุ้ยมันโดดแล้ว มันอยู่ด้านหน้าห้องเนี่ย อ๋อมึงไม่รู้หรอก <laughs> ขนาดบอทยังรู้เลยว่ามีห้องลับอะ <laughs> ขนาดบอทยังรู้เลยอุ้ยรีบมา bye bye say goodbye ก็ไม่ขึ้นแล้วชั้นสี่ชั้นสามพอสี่มันสูงเกินไปไปไปต่อยต่อยโชว์หน่อยมาเราลำลำลำมวยเก๊กหน่อย <laughs> ลำหน่อยขอลำหน่อยผมว่าจะไม่มีนะออกออกก่อนปลอดภัยออกก่อนปลอดภัยออกก่อนปลอดภัยเออไม่ต้องไม่ต้องอะไรทั้งนั้นกูหาที่แอบก่อนไปแล้วไปแล้วห้องเบอร์สี่เบอร์สี่ดีที่สุดเออเบอร์สี่กูเคยตาย <laughs> กูจำได้แล้วเบอร์สี่เคยตายเบอร์สามเบอร์สามเบอร์สามเล็กจังเบอร์สามแอบใต้เตียงได้เปล่าเบอร์สามมีห้องน้ำเบอร์สามมีห้องน้ำเออห้องน้ำ เออห้องน้ำห้องน้ำกูแอบตรงที่อาบน้ำเลยขออาบน้ำแป๊บนึงขออาบน้ำแป๊บนึงนะอาบน้ำก่อนอาบน้ำก่อนไม่มีใครมาหรอกเหมือนจะดีเหมือนจะงดงาม <laughs> เหมือนจะงดงามอะ โอ้เสียงตีนมาแล้วไอ้เชี่ยหน้าขาวอย่าเถอะโอ้โห กูเห็นแขนแล้ว มึงเข้ามาไม่ได้เว้ยมันมันไม่ใช่เว้ยคือแบบมึงห้ามอ่ะ <laughs> กูไม่อยากออกจากตรงนี้เลยเว้ยเพราะว่าตัวมันบั๊กอยู่แน่ๆเว้ยมันเลยเข้ามาไม่ได้ เฮ้ยเหมือนกูจะรอดนะเนี่ยเหมือนผมจะรอดนะเหมือนผมจะรอดอยู่นะมันเข้ามาไม่ได้เว้ยขอขอของเงี้ยเปิดประตูดูหน่อยกูอยากรู้มันจะบั๊กไงแค่อยากรู้มันบั๊กไงเว้ย เรื่องเมื่อกี้มันไม่เคยเกิดขึ้นเรื่องเมื่อกี้มันไม่เคยเกิดขึ้นท่องเอาไว้ท่องเอาไว้ไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็นแค่ตัดทิ้งก็จบแล้ว <laughs> แค่ตัดทิ้งก็จบแล้วไม่มีใครโอ้โหโอมากะโอ้โอมากะโอมากะมันจะอยู่ทุกที่เลยหรือไงฮะฮะมามามาเจอเจอเจอวิชาซิกแซกนี่ซิกแซกโอ้โหซิกแซก เสียวโอ้โหมึงอยู่หลังกูพอดีเลยใช่ไหมเนี่ยกูหันไม่เจอนะกูหาไม่เจอซิกแซกซิกแซกซิกแซกอ้าว อุ้ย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 เออเออโดดโดดสิมีบันได มี มีบันไดบันไดบันไดปลอมอ่ะโอ้โหบันไดปลอมอ่ะโอ้ยแอบในย่าแอบในย่าว้า แอบในย่า โอ้ยแอบในย่าเอออันนี้อันนี้มีเอาไปไปหลังร้าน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 ปลอดภัยหลังร้านปลอดภัย โอ้ โอ้ว้าวใคร ว้าว ว้าวไปแล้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 วเปิดประตูโอ้โหปิดประตู เปิดประตูอีกอันนึงแล้วก็ปิดประตูโอ้ ไอ้หน้าขาวมันฉลาดมากเลยวะ รอดกูอยู่ไหนไม่รู้กูอยู่ไหนไม่รู้กูอยู่ไหนไม่รู้อุ้ยทางนี้เหมือนเหมือนอ้าวโอ้โหมึงมายังไงเนี่ย มึงมายังไงเนี่ย โอ้ยมึงมายังไงเนี่ย โอ้โห โอ้โห โอ้โหโบสถ์อ้าวโอ้สปอนบ๊อบสวดมนต์อยู่ กูคิดได้ไงเนี่ยสปอนบ๊อบสวดมนต์อยู่ เปิดก่อนเปิดเปิดแล้วปิดประตูเปิดแล้วปิดประตูเออข้างในข้างในมันมีปุ่มปุ่ม the door อ่ะ the อ่ะมึงเข้าไปข้างในทำไมเนี่ยมึงเข้าไปข้างในได้ไงเนี่ยอ๋อ รีบโอ้โหมึงอยู่ชั้นไหนเนี่ย ปิดประตูปิดประตูแล้วก็วิ่งแล้วปิดประตูแล้วก็วิ่งใส่เกียร์หมาใส่เกียร์หมาไม่แคร์ไม่แคร์สายตาใคร อ่ะอ่ะชั้นนี้ก็ได้อ่ะชั้นนี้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 โอ้ชั้นนี้กูเคยขึ้นนี่ <laughs> ชั้นนี้กูเคยขึ้นนี่โอ้ชั้นนี้ชั้นนี้กูตายเบอร์สามไม่เอาแล้วเออเอาลิฟต์เอาลิฟต์ขึ้นมา โอ้โห โหปากกูหน่อย <laughs> แค่นี้ก็เอาแค่นี้ก็เอาเพื่ออะไรไม่รู้ประตูเปิดได้รู้แล้วรู้แล้วจ้าปิดปิดประตูโอ้โหประตูเปิดไกลมาก <laughs> จนแม่งเข้ามาเอากูแล้วออกไปแล้ว <laughs> แบบเน็ตอะเน็ตละทิ้งอะ <laughs> เออท่อนี้เคยจะกูเคยลองละแม่งเปิดไม่ได้ <laughs> ท่อนี้เปิดไม่ได้เว้ยโอเคแอบตรงนี้เพื่อมองเพื่อทัศนวิสัยที่ดีและกว้างมาก <laughs> มองซ้ายมองขวาเอออันนี้ซ้ายอันนี้ขวา ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายมึงมาข้างล่างอะไรของมึงเนี่ยแล้วกูตกมาข้างในโอ้โห กูกูท่องทำไมในซ้ายขวา โอ้ เมื่อกี้หน้าตัวละครกูยังเครียดเลย เห็นมันวิ่งมาจะขึ้นชั้นสองกูจะกระโดดไปชั้นล่าง กูคิดเยอะอีกแล้วเดี๋ยวพอคิดเยอะปุ๊บแม่งมาแม่งมาแบบวิธีวิธีรีตองแบบแบบ กูพูดอะไรของกูเนี่ย อย่ามึงโดดมึงโดดเหยียบโซฟาไม่ได้นะโซฟาสูงนะโซฟาสูงมึงเหยียบไม่ได้นะอุ้ยกูเห็นมาแล้วกูเห็นมาแล้วกูเห็นมาแล้วนั่นไงมาแล้วไปละฮึบ ประตูเลื่อนประตูเลื่อนประตูเลื่อนต้อนรับกูอย่างดีทุกคนรักกูทุกคนรักกูแม่กูก็รักกูพ่อกูก็รักกูเหมือนกัน <laughs> หยุดหยุดหยุดอยู่ตรงนั้น <laughs> หยุดอยู่ตรงนี้ โอ้ โหโอ้เอามาสิมาสิ <laughs> โดดไม่ข้าม อุ้ยมีสปอนบ๊อบมันเนี่ยสปอนบ๊อบสวดมนต์อยู่หรือเปล่าโอ้ยไม่มีแล้วไม่มีแล้วสปอนบ๊อบสปอนบ๊อบเสร็จแล้วสปอนบ๊อบเสร็จแล้วเว้ยสปอนบ๊อบเสร็จแล้วแอบแอบก่อนแอบก่อน คือที่นี่มันมันไม่มีประตูหลังประตูหลังของที่นี่มันไม่มี โอ้โหมาแล้วสปอนบ๊อบสปอนบ๊อบมาสวดมนต์ต่อแล้วเหรอเอา เอาเอา เอา มาเอามันก็มาได้นี่เอากูก็เริ่มมาติดแล้วมันจบเกมแล้วโอ้โอ้อย่า โอ้ โอ้ ยังไง ไม่เอาไม่เอาโอ้ย โอ้โหโอ้โหโอ้เออโอ้ยอย่างเออโอ้โหโอ้โหยังไงดีนะยังไงดีนะโอ้ย โอ้โอ้ยปวดท้องโอ้ยปวดท้อง โอ้ยคอตึงคอตึงหน้าตึง คอตึงหน้าตึงไข่ตึง เอ้ยกูไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้วเอ้ยลิฟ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 รักกูแล้วอะลิฟอุ้ยขึ้นสิต่อยแม่งเลยขึ้นไปสิเออขึ้นชั้นสี่ขอถึงก่อนขอถึงก่อนขอถึงก่อนถึงแล้วไปแล้วอุ้ย อุ้ยนี่ชั้นหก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 ชั้นที่โคตรสูงเลยนี่โอ้โห สูงมาก อุ้ยโอ้โหพูวิลล่า <coughs> พูวิลล่าแบบสเลคักเคกอะ <coughs> มาแล้วมาแล้วกูว่ายน้ำรออะกูว่ายน้ำรออะ <laughs> ว่ายน้ำรอแล้วมึงเอาอันนี้ไปด้วยมึงเอาอ้าโอ้โห โอ้ โห มึงมาอาบน้ำกับกูเลยเหรอ เฮ้ย เป็นไปได้ เอ้ยเป็นไปได้เป็นไปได้เป็นไปได้โอ้ไอ้ เออ shift control เอ้ย spacebar control อ่ะ <laughs> อ้า ฮูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลังร้านมามาปิดประตูปิดประตูวิ่งซอยซีทีซอยโอ้ซอยตันไม่ใช่ซอยทีทีนี่มันซอยมึงช่างสรรหาวิธีสรรหาวิธีเชิงพาณิชย์อ้าว โอ้ยเดี๋ยวกันนะแล้ว <laughs> ดูท่านอนกูดิ <laughs> โคตรชิว แบบเออเอาเลยไอ้เฮียเต็มที่ <laughs> โอ้ยโอ้โหอยู่ด้านหน้ากูเลยเฮ้ยเชื่อป่ะเฮ้ยเชื่ออุกูหมดหมดเออ กู เสกปากกูยังไม่ได้เสกเลยเอ้ยนี่มันกรมตำรวจที่กูเคยขู่มันนี่ที่กูที่กูเคยทำเสียงขู่มันอะขู่ใน part ที่หนึ่งแล้วกูก็ยังไม่ทำอีกแล้วมันน่าอายมากเลยอุ๊ยเขาได้เอ้ามาสิกูเป็นนักสืบนะกูเป็นนักสืบโคนันนะโค นัน <laughs> เปิดได้อุ้ยมีบันไดอุ้ยที่นี่ไม่เคยมาไม่เคยมาหรูจัดหรูจะจัดหรูมากหรูมาก เออเอาเอาหรูหรูแต่มีแค่นี้หรูแต่มีแค่นี้ก็ไม่เอานะหรูแต่มีแค่นี้ก็ไม่เอานะ หรูแต่มีแค่นี้เหรอเออมีมีทางอื่นไหมมีแบบห้องห้องลับว้ายห้องลับห้องลับห้องลับอะอยาอยาอยาโอ้โห โอ้โห โอ้ โห มาดิมามาสิมาสิมาสิมีบันไดมีบันไดขึ้นลงนะมีบันไดขึ้นลงนะมีบันไดนะมีบันไดนะ แม่งขึ้นลงขึ้นลงกับกูไม่อยู่เลยเอ้ยยังไงยังไงกูไปแล้วกูไปแล้วโอ้มาแล้วมาแล้วขึ้นนี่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 โอ้โหโอ้โหรอบนี้ชิดรอบนี้ชิดลมรอบนี้ชิดมากโอ้โหรอบนี้ชิดมากรอบนี้ชิดมากห้าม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 โอ้โห ไอ้โอ้โหเชี่ยชัดมากโอ้โหนี่กูสาธามสาธิติโอ้โห ว้ายโอ้โอ้โหโอ้โหกูสาววิ่งตั้งนานวิ่งแบบปล่อยใจชิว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 กูชิวอยู่ตั้งนานนะ คือผมจะบอกท่านผู้ชมว่าผมวิ่งผมวิ่งมานานมากเว้ยผมวิ่งมานานมากเว้ยผมวิ่งมานานมากผมวิ่งมานานมากวิ่งนานมากแล้วมันก็ตีกูไม่ได้ด้วย กูจะไม่ไปไหนอีกแล้วกูจะวิ่งอยู่แค่ตรงนี้ กูจะวิ่งอยู่แค่ตรงนี้แหละโอ้ย เฮ้ยโอ้โหเดี๋ยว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 มึงโกงละมึงโกงละมีเปลี่ยนทางด้วยเหรอ มีเปลี่ยนทางด้วยเฮ้ย ไอ้เหี้ยเหมือนแม่งเบื่อเหมือนแม่งเบื่อเปลี่ยนทางแม่งเลย โอ้ยอย่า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 โอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชิดชิดมาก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  ชิดมากอ่าอ่าอ่าเนี่ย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 โกงละโกงละมึงเริ่มเบื่อใช่ไหมมึงเริ่มเบื่อใช่ไหมกูรู้นะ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 กลับกลับมาสู่ทาง basic กลับมาสู่ทาง basic กูวิ่งได้อีกอะเอ้ยโอ้โหดูดิดูดิมันเริ่มฉลาดอะมันเริ่มฉลาดเปลี่ยนทางเปลี่ยนทางดักเหรอเปลี่ยนทางดักเหรอไม่มีทาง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  คือผมจะบอกท่านผู้ชมว่าผมท้อแล้วกูวิ่งกูวิ่งมานานมากเลยเว้ยกูวิ่งจนเหนื่อยแล้วไม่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 หยุดตามกู กูเหนื่อยมากเลยเว้ย เดี๋ยวกูจะเอาที่กูวิ่งทั้งหมดใส่เข้าไปด้วย ไอ้ที่กูวิ่งเหนื่อยโอ้โหเปลี่ยนทางเปลี่ยนทางโอเคโอเคมาต้องต้องปรับวะต้องปรับสภาพแวดล้อมเพื่อเข้ากับมัน <laughs> ต้องปรับสภาพแวดล้อมกูเหนื่อยแล้วเว้ยกูไม่อยากวิ่งเลยกูจะวิ่งออกแล้วกูจะสวนออกแล้วจะสวนออกแล้วทางนี้เยี่ยมดีมากฮึบไปละเจอกัน <laughs> จนได้ โธ่จนได้ เอาละครับท่านผู้ชม <laughs> ผมไม่ไหวแล้วเว้ยแม่งโคตรเหนื่อยเลยผมอัดไปโอ้โหครึ่งชั่วโมงกับการกรีดครึ่งชั่วโมงไม่ไหวเว้ยผมขอนั่งขอนั่งดูหน้าหน่อยดิ <laughs> ขอนั่งดูหน้าหน่อยดิเอ้ยแหมสบายเลยจริงๆเอ้ย โอ้ยโอ้ยไม่ไกลพอขอตรงนี้หน่อยอ่ะนี่ขอตรงนี้หน่อยเออมามามาขอนั่งหน่อย เออขอดูหน้าชัดๆหน่อย <laughs> นี่คือแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับผมที่มาวิ่งไล่กับ <laughs> ที่มาวิ่งไล่ผมทุกคนนะสำหรับคลิปเดียวผมขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะ <laughs> ผมผมไม่ไหวแล้วต้องไปรักษาคอก่อนและที่ผมอัดคลิปไว้รอบนี้ผมตายเยอะมากเว้ยผมน่าจะเอาไปลง YouTube ได้ไม่หมดนะรอบเนี้ยเดี๋ยวผมก็จะหั่นเอาไปลง part หน้าเป็นบางส่วนนะครับผมใครอยากมี อี พี หน้าก็บอกไว้ได้ผมในใต้คลิปผมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมได้ดีมากเลยอย่าลืมกดไอ้นี่ด้วยกดติดตามสำคัญ <laughs> ดูอย่างเดียวแต่ไม่ได้กดติดตามกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับผม